กลับมาพบกับ Queen H กันอีกแล้วนะคะ Queen เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และใน Random Episode นี้นะคะ ก็จะชวนทุกคนมาดูเรื่องราวระหว่างคุณและเขากันต่อเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหม มีลุ้นข่าวดีกันหรือเปล่านะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่มันเป็นของคุณ เพราะงั้นฟังให้จบนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันอย่างที่ควีนบอกไป แต่เบื้องต้นเลยนะคะควีนรู้สึกถึง energy ของคนที่มีความเศร้าในเรื่องของความรักอยู่ในตอนนี้นะคะ อาจจะมีความครุ่นคิดถึงคนเก่าๆ อะไรเก่าๆ หรือคนของคุณอยู่ค่ะ และณตอนนี้นะคะดูเหมือนกับว่าคนของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงของการโฟกัสที่ชีวิตของเขาเอง หรือเขาทำงานหนักมาก จนไม่มีเวลามาตอบคุณนะคะ ทำงานหนักมากจนไม่มีเวลาที่จะได้มา chit chat กับคุณ หรือว่ามา take care คุณเหมือนอย่างที่เคยเป็น ซึ่งมันก็ lead ให้คุณเกิดความสงสัยกับตัวเองนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า หรือเขาไม่สนใจคุณแล้วนะคะ และบางคนในที่นี้หนักข้อเข้าไปอีกนะคะ คิดจะ move on ไปจากคนคนนี้เลยนะคะ เพราะว่าความไม่ชัดเจนเนี่ยมันสะสมขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ และยิ่งคุยก็ยิ่งรู้สึกว่าฉันน่ะอยากได้เธอเป็นแฟน แต่เธอแบบไม่ชัดเจนกับฉันสักทีหนึ่งก็เลยอยากจะได้ความชัดเจน และทุกวันนี้ถ้ามันอยู่อ่ะมันก็จะรู้สึกทุกข์รู้สึกเศร้ารู้สึกเครียดคิดมากกังวลอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันคือสิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้ไงก็เลยรู้สึกว่าเออฉันอยากจะ move on หรือฉันอยากจะ clear cut ชัดเจนไปตรงๆเลยว่า เธอจะเอายังไงกับฉันกันแน่นะคะนะถ้างั้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรเรามาเปิดไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ใดๆก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์น้อมรับพลังงานดีๆได้นะคะนะ ใครที่อยากสนับสนุนช่อง Queen H ก็สามารถกด Super Thanks ให้กำลังใจ Queen ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะใครอยากเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงกันแน่นะคะความคิดของเขาที่มีต่อคุณคนที่ดูคลิปนี้อยู่ random episode นี้นะจ๊ะ น่าจะเดทกับคนบ้างานอยู่ใช่ไหมอืม นี่ โอเค เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ควีนจะขอสักสามใบเพื่อดูความคิดของเขาที่มีต่อคุณค่ะ เอาค่ะเรามาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยสับอีกรอบหนึ่ง The Strength นะคะ The next card ค่ะก็คือ Seven of Cups ค่ะ และ The last one นะคะ Seven of Wands ค่ะ ช่วงนี้นะคะเขาโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองค่อนข้างมากค่ะ ถามว่าเขามีความคิดถึงคุณไหม มีความคิดถึงคุณอยู่นะคะ อยู่ในนี้มีความคิดถึง มีความฟุ้งซ่าน มีความแวบมาคิดถึงคุณหรือนึกถึงคุณอยู่ค่ะ แต่มันไม่ได้นึกถึงคุณแค่คนเดียวไง นึกถึงหลายอย่างอยู่ในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองชื่อเสียงความสำเร็จ บ้านรถนะคะ อุปสรรคศัตรูนะคะ คนที่เป็นแบบผู้ใหญ่ที่สนับสนุนอุปถัมภ์เขานะคะ หรือแม้กระทั่งว่าแผนถัดไปในชีวิตคือยังไง หรือแบบณตอนนี้คนของคุณนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากจะทำมากๆ เหมือนมีแบบ big project เลยนะคะ เช่น อยากจะเล่นหุ้นด้วยนะ แล้วก็อยากจะไปแข่งรถด้วยอยากทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน หรือว่าทำงานประจำรับจ็อบหลายที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเขาพยายามอย่างมากเพื่อที่จะฝึกฝนศักยภาพของตัวเองนะคะ เพื่อให้ตัวเขาเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าค่ะ แต่ณตอนนี้ค่ะจิตของเขาทั้งหมดนะคะ จึงทุ่มไปที่เรื่องของการงานและชีวิตส่วนตัว จนทำให้เขาค่ะละเลยในเรื่องของความรักนะคะ ณตอนนี้เนี่ยเขาเปรียบเสมือนเจ้ากระต่ายตัวน้อยนะคะ ที่พร้อมจะสู้กับทุกอุปสรรคที่เข้ามา หรือว่าความน่ากลัว หรือว่าสิ่งที่ท้าทายชีวิตของเขา เพื่อที่จะได้จับหลายอย่างในชีวิตพร้อมๆกันนะคะนะและเขาก็รู้สึกว่าเขาจะต้องทุ่มเทกับเรื่องของการงานมากกว่านี้ นี่ควีนถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณ แต่ไพ่ดันตอบถึง situation ที่เขาเป็นอยู่ ถ้าอย่างนั้นเราต้องมาสับไพ่กันใหม่ถึงความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันดีกว่านะคะ นะไพ่ของควีนเนี่ยเขาจะไม่ชอบตอบตรงคำถามหรอกโดยเฉพาะสำรับนี้นะคะ เขาจะบอกในสิ่งที่ you should know about him อะนึกออกปะ แต่ว่าบางทีก็จะมีบางสำรับที่จะตอบแบบตรงไปตรงมา บางทีก็ตรงเกินค่ะ แอบเมาไพ่นิดนึงนะ บางทีก็แบบตรงแบบตรงเวอร์เวอร์จนแบบจึกแล้วฉันผู้เป็นในฐานะหมอดูผู้อ่านไพ่เออฉันจะต้องแบบตอบอย่างไรให้มันดูแบบไม่จึ้งเหมือนอย่างที่เธอกระแทกตาฉันมานะอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดความรู้สึกของเขากันค่ะ เดี๋ยวเรามาสับไพ่กันอีกรอบนึงนะคุยไม่น่าเก็บอะไรเลยอ่ะไม่เป็นไรสับใหม่นะคะนะ โอเค มา ไหนดูซิเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ สับแล้วก็ต้องกรีดใหม่อีกรอบหนึ่งด้วย
เดี๋ยวควีนจะถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณและ action ถัดไปของเขาทีเดียวเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องสับหลายรอบนะ อ่ะไหนดูสิ ยังไม่เก็บแต่อยากเก็บเพราะมันรกเดี๋ยวเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป โอเค ได้อ่ะเก็บแล้วนะจ๊ะ โอเคอ่ะ
ได้มาแล้วนะจ๊ะ ทาดา หนึ่ง สอง สามเอาวางไว้ตรงนี้ อ่ะ ถัดมานะคะ The Sun ค่ะ The next card นะคะ Eight of Pentacles ค่ะ แล้วก็ the last one นะคะ Six of Pentacles ค่ะ เธอค่ะ เขาก็มีเธออยู่ในใจค่ะ เพราะเขาชอบเธอเขาก็รู้สึกดีกับเธอ เธอเป็นแรงผลักดันในชีวิตของเขา เธอเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตของเขาที่ทำให้เขาเนี่ยอยากจะเติบโตมากขึ้นนะคะ อยากจะพัฒนาตัวเองมากขึ้น อยากจะเก่ง แล้วก็อยากจะทำหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย อยากทำหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่มั่นคง และสามารถเลี้ยงดูคุณได้ สามารถเปย์คุณได้นะคะ สามารถทำให้คุณเนี่ยมีความสุขได้นะคะ บางคนอาจจะเดทอยู่กับชาวต่างชาติ คนต่างไกลต่างถิ่นต่างแดนด้วย whatever ค่ะ ณ ตอนนี้ค่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ work out และเขาอยากมีเวลาให้กับคุณมากกว่านี้ แต่เขาก็รู้ว่าณตอนนี้สิ่งที่เขาทุ่มเทคือเรื่องของการงานนะคะ ความสำเร็จการเจริญเติบโตก้าวหน้า การพัฒนาตัวเองนะคะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยได้จะมีเวลาให้กับคุณสักเท่าไหร่ และเขาก็รู้ถึงข้อเสียตรงนี้ด้วยว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ เพราะเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ เขารู้ว่ามันทำให้คุณนอยและทำให้คุณอยาก move on แต่เธอรอฉันก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะกลับมา ตอนนี้เนี่ย ฉันกำลังทุ่มเทกับชีวิตของฉันอยู่ ฉันอยากให้มันประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะ นั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะนะคะควีนรู้สึกว่าเขาอะอยากไปต่อกับคุณมากๆ และอยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน very work out และเขารู้ว่ามันมัน can be working out มันสามารถแบบเฮ้ยไปต่อได้จริงๆ แต่ขอให้แบบ ค่อยเป็นค่อยไปขอฉันจัดการกับชีวิตของฉันเองก่อนในตอนนี้นะคะ นั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ energy เนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ positive แล้วก็ รู้ว่าถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามที่เขาแบบจัดการกับชีวิตของตัวเองได้แล้วนะ เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็จะมาให้มา offer ในสิ่งที่คุณต้องการ โดยเฉพาะ relationship เพราะณตอนนี้เขากำลังหาเงินเพื่อจะได้เลี้ยงดูตัวเองและสามารถ taking care of you ได้นะคะนะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป นะจ๊ะที่เราเปิดไพ่มาค่ะ Three of Swords นะคะ the next card ค่ะ Nine of Wands นะคะ The Emperor ค่ะ ก็ไม่ได้อยากจะสูญเสียคุณไป แต่นะตอนนี้ถ้าให้เลือกระหว่างคุณกับงาน ขอเลือกงานก่อน เพราะว่างานให้เงิน และถ้ามีเงินมีงานมีความมั่นคงจะสามารถ take care of you ได้ และคุณก็จะ proud of him ที่ he can take care of you อะไรอย่างเงี้ยในในมุมของเขาที่เขาคิดประมาณนี้นะคะควีนเลยมองว่าถ้าเขาจะ take action อะไรในเร็วๆนี้ใน episode เนี้ยควีนมองว่ายัง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปทำอะไรที่มันดราม่าหรือบีบให้เขาต้องตัดสินใจค่ะ เขาจะพยายามพลิกสถานการณ์เพื่อให้เขาเป็นคนคุมเกมนี้ และให้คุณอะยังคงรอเขาอยู่แต่ควีนยังไม่เห็นนะว่ามันจะเป็นไปในทิศทางตรงไหนว่าแบบเขาจะทำอย่างไรให้เขาแบบพลิกสถานการณ์มาคุมเกม คือคุณอาจจะแบบอย่างที่ควีนบอกไปคุณอาจจะอยาก move on แล้ว แต่ตัวเขาอะแบบคงมีวิธีที่จะทำให้คุณแบบอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเขาจะทำอย่างนั้นนะคะ เขาเสียใจมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณจะหันหลังให้ และมันจะกลายเป็นปมในใจของเขา ดังนั้นเนี่ยเขาไม่อยากสูญเสียคุณไป แต่เขาก็ไม่อยากที่จะให้งานของเขาพัง เขาก็เลยอาจจะมีวิธีที่จะพูดกับคุณหรือว่า convince คุณให้อยู่ต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆควีนรู้สึกว่าถ้าเขาเคยมีบาดแผลในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ ในเรื่องของจิตใจต่างๆนะ ปมต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ คนของคุณนะคะ เขาก็มีความพยายามในการที่จะก้าวข้ามผ่าน เรื่องตรงนี้นะคะ worst experience in the past อดีตอันเลวร้ายที่ผ่านมา และพยายามที่จะมีอำนาจในการควบคุมสถานการณ์ ควบคุมความกลัวของตัวเองเพื่อก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับคุณนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันนะคะ เรามาดูไพ่โลกสวยของควีนดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ เอาละค่ะ กดสาธุ เก้าสิบเก้า นะคะ น้อมรับพลังงานดีๆ ให้พลังงานดีๆ ในวันนี้เกิดขึ้นจริงๆนะคะนะ ใครคอมเมนต์ขอให้เกิดขึ้นจริงๆค่ะ ใครกด thanks กด donate นะคะ ขอให้กุศลผลบุญที่ทำกับควีนในวันนี้นะ ให้คุณได้คนนี้เป็นแฟน และให้เขาแบบสนใจคุณมากกว่างานอาสาธุเลยนะคะ และใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ ไหนดูซิขอคำแนะนำขอคำแนะนำเราจะกรีดไพ่บนนี้ว้ายดูแล้วอ่ะ ไหนดูซิควีนว่าการกรีดไพ่ทับไพ่ที่มีอยู่เป็นอะไรที่ไม่ work เลย อ่ะ ขอจัดเรียงให้สวยแป๊บหนึ่งนะคะ รู้สึก ว่าถ้ามันไม่สวยแล้วมันจะ ค้างคาใจ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ ขออนุญาตฝากงานเขียนของควีนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะสองเล่มจบในราคาเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สนุกมากเลยเรื่องนี้พระเอกคือแบบน่ารักมากๆนะคะนะอ่านแล้วรู้สึกแบบใจฟูนุบนิบคือพระเอกเนี่ยเย็นชาเหมือนคนของคุณเลย โฟกัสแต่เรื่องของตัวเองแต่พอแบบ come to love นะเป็นเรื่องของนางเอกเนี่ยก็จะรู้สึกแคร์ใส่ใจอะไรเงี้ยก็จะมีวิธีการแสดงออกในแบบที่ซึนเดเระนะคะนะใครชอบเพลงสายซึนเพลงเย็นชาเพลงเป็นน้ำแข็งเนี่ยนะสามารถอุดหนุนกันได้ค่ะ สั่งวันนี้นะคะ ส่งฟรีแถมลายเซ็นด้วยค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สั่งได้ที่ ไลน์ My Shop ไลน์เดียวกับดูดวงของควีนเองค่ะ ถ้างั้นนะคะเรามาดูกันเลยค่ะว่าไพ่ที่ได้รับเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะคะ จะวางไว้ตรงนี้นะจ๊ะโอเค The first one ค่ะคือ chemistry นะคะ There is a strong magnetic attraction here นะคะ and the last one นะคะคือ children your your love life is being affected by children นะคะ เท่าที่ดูจากพลังงานตรงนี้นะ บอกเลยค่ะว่า คุณและเขามีเคมีที่ตรงกันดังนั้นนะคะ don't give up อย่าพึ่งท้อ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกลัวความรัก คุณกลัวการสูญเสียเขา คุณกลัวว่าเขาจะเทคุณใดๆก็ตาม คุณกลัวว่าเขาจะรู้สึกไม่ดีกับคุณ ลองถอยกลับมาดูกับตัวเองหน่อยสิว่าในอดีตที่ผ่านมาในวัยเด็กนะคะ วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่หรืออะไรก็ตามในเรื่องของความรักอะ่ะ เคยมีประสบการณ์ที่มันกระทบเป็นปมหรือเปล่า แล้วจัดการแก้ไขมันนะคะ คุณจะมาแก้ไขปมกับควีนได้ หรือจะแก้ไขด้วยตัวเองก็ได้ แต่มันสำคัญมากที่คุณจะต้องเยียวยาตัวเองในเรื่องของความรักด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ฝั่งเขานะคะ ฝั่งคุณเองก็ต้องเยียวยาตัวเองและทำตัวเองให้พร้อมสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับบุคคลคนนี้นะคะ คุณและเขาตัดขาดกันยากค่ะ เพราะเขาก็คิดถึงคุณและเขาก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิตและมันมีเคมีที่ตรงกันเว่อร์เลยนะคะ และแน่นอนค่ะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ มีโอกาสจะตั้งครรภ์สำหรับบางคนด้วยนะคะ และก่อนจากกันจริงๆค่ะ เรามาดูอาหารที่คุณควรทานใน episode นี้นะคะ ก็คือไอศกรีมแท่งนะคะ แล้วก็แซนด์วิชเนยถั่วผสมแยมบลูเบอรี่นะคะ ก็จะเสริมดวงของคุณให้ปังปุริเย่มากขึ้นในช่วงนี้ค่ะ กดสาธุ เก้าสิบเก้า น้อมรับพลังงานดีๆนะคะ เพื่อพลังงานดีๆในวันนี้เกิดขึ้นจริงๆ ใครที่กด Super Thanks ให้ควีนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้กุศลผลบุญที่ทำกับควีนในวันนี้นะควีนอวยพรแล้วนะเร็วยกมือพนมควีนอวยพรขอให้เขาให้ความสนใจคุณมากกว่าสนใจงานนะคะ และติดต่อกลับหาคุณอย่างทันทีสาธุเพียงนะคะ กด Super Thanks ด่วนๆค่ะ และอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ฟังแล้วรู้สึกไง แชร์ได้ เสนอหัวข้อได้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ เป็นค่าครูให้กันละกันนะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ May the force be with you all ค่ะ To have a good day, have a great day ค่ะ The next clip video นะคะ Bye.